ในยามค่ำคืนประมาณตี 5ได้ ของตลาดสดท่าเสด็จ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี นี่ก็พ่อค้าขนมหวานทำเป็นถุงๆเอาไว้เดี๋ยว ลูกค้าก็จะมา นี่ก็พ่อค้าอีกคนหนึ่ง ไม่งั้นไม่ทัน แล้วก็มีแม่ค้า แต่ยายยังไม่มา ยังมียายที่นั่งอยู่ตำแหน่งเนี้ย นั่งตรงเนี้ย ขายขนมหวานกัน สวัสดีค่ะพ่อค้า พ่อค้า ไม่ยิน อย่างนี้ก็ได้ พ่อค้า พ่อค้ามาตั้งแต่กี่โมงคะ
ตี 3
ตี 3เลย
เจ้าของร้านมาแล้ว
เจ้าของร้านมาแล้ว
เจ้าของร้านมาแล้ว นี่ลูกน้อง
ลูกน้องใช่ไหม
ลูกน้อง
ใกล้แล้ว นี่เจ้าของร้านเนี่ยกำลังถอยรถ BM ถอยรถ BM จอดละ จอดละ นี่เบื้องหลังการถ่ายทำ เอาอะไรมาก็ไม่รู้นะเยอะเลย
มีตะกร้า
ตะกร้า เงินอีกพันล้าน นั่น เห็นไหมเงินทอนด้วย
ค่อยๆไต่มา
ค่อยๆไต่มา ก็ดีนะที่ไต่มาเหมือนจากที่สูงนะ ถ้าคลานมานี่จากที่ต่ำ
ไต่มาได้ก็ยังดี
แน่ๆๆคลานมาได้ก็ยังดีแซว แต่เมื่อกี้ไม่ได้ดูถ่ายทำตอนถีบจักรยานมา นั่งรถ BM มา
นั่ง BM มา
ทักทายลูกค้าหน่อยค่ะ
ทำไมคะ
ค่ะ วันนี้จะมาถ่ายคลิปขนมหวานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขนม
ขนมทำไมอะ
แนะนำชื่อก่อน ชื่อป้าอะไรคะ
ป้าสะอิ้งค่ะ
ป้าสะอิ้ง ป้าสะอิ้งนะ แล้วขายอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วเนี่ย ขนมเนี่ย
ไม่รู้ ป้าดวน
20ได้ไหม
สร้างอะ
อะไรนะ
ป้าดวนสร้างใหม่ๆแหละ
20
ไม่รู้ถึง
เหมือนเกินเนาะ
เกินหรือไม่ถึง
ไม่ถึง 20 ปี เพราะว่าลูกปลายืนยันว่าประมาณเนี้ย 20 ปี มาพร้อมกันนะมั้ง
พร้อมกัน
กับแม่ค้าขายไก่เนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วก็มาตั้งแต่ตี 3กว่าเลย ตี 4 แต่ว่าเนี่ยเจ้าของเนี่ยกิจการเนี่ยมาเวลานี้แหละตี 5ไม่ไรลุกไม่ขึ้น ไม่งั้นเข้าคิวกันอาบน้ำใช่ปะ
ลุกไม่ขึ้นเลย ทำเสร็จ
ทำเสร็จ อ๋อ ทำเสร็จ
ไม่นอนน่ะ
ไม่ใช่นอนเนี่ย นึกว่าทำเสร็จแล้วก็นอนพักแป๊บนึง
ไม่แป๊บ เดิน
ไม่ได้แป๊บละ ทำตั้งแต่กี่โมงคะขนมเนี่ย
เที่ยงคืนละ
เที่ยงคืน แล้วก็เนี่ย เพิ่งมาเนี่ยนะ ทำเสร็จก็มาเลย
เสร็จก็มา
ไม่ ยังไม่ได้พักผ่อนเลย
ยังเลยป้าไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวให้ องค์ท่านลงก่อนลงก่อนลงตำแหน่งก่อน ไม่งั้นจะพูดไม่ได้ ไปอิงแห่งท่าเสด็จ ลงองค์แล้ว ต้องหันหน้ามานิดนึง
แก้มาท่านะดีนะท่า
ตรงหน้านะ เดี๋ยวเดินวนกัน แอบดู
ไปทำไม
ถ่ายเป็นขนมหวาน ออกละ ให้ไปอยู่ตรงหน้า
ปวดขา
นี่ขนม ตัวอย่างนี่ตัวอย่างขนม แน่มีขนม นะ มีหลายอย่างเลย ข้าวเหนียวหน้ากระฉีกแล้วก็มีข้าวเหนียวหน้าสังขยา
นี่มีขนมน้ำ
ไอ้นี่เปียกปูนไอ้นี่ขนมหน้านวล เขาเรียกหน้านวลหน้านวลเนาะ
ได้ นั่นเลย
หน้านวลแล้วอีนี่ก็คือขนม ค่ะถ่ายคลิปค่ะ ไอ้นี่ขนม นึกตะโก้นึกไม่ออก ตอนนี้ก็พวกขนมถุงแล้วช่อง มีแล้วช่องไทยแล้วช่องสิงคโปร์ แล้วก็มี
ครีมบัวลอย
ปลากิมกับบัวลอย นี่ปลากิมเนี่ยปลากิมอร่อย นี่เขาเรียกขนมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้บัวลอยแก้วอ่ะ
อ๋อบัวลอยแก้ว
อันนี้ลูมิด
รวมมิตรแล้วก็มีข้าวเหนียวถั่วดำนะยังไม่ออก
ยังไม่ตัก
ข้าวเหนียวถั่วดำยังไม่ออก
ทางตัก
พอกำลังตักใหญ่เลย แม่ค้าขาแม่ค้าสะอิงขา เล่าตำนานมาสิ ขนมนี่ได้มาแต่ใด ฝึกมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ใช่ไหม
ไอออนจะออก
กับพระมารดา แล้วจนถึงบัดนี้ รวมสิริอายุเท่าไหร่แล้วคะป้าอิง
70แล้ว
อ๋อ70แล้วโป๊ะเป๊ะเลย แต่ก็แข็งแรงเนาะ
ไม่แข็งแล้ว
ก็ มีโรคประจำตัวปะปายนะ ทุกคนต้องเอาโรคมาติดตัวเอง มีเล็กมีน้อย แต่ไม่ต้องน้อยใจไปใหญ่ ก็จะมีโรคประจำตัวนี่คนนี้เห็นปะอายุ เท่าไหร่แล้วคะพ่อค้าเนี่ย
จะ50แล้ว
50ไหมก็ไม่มีโรคประจำตัว
จะ ใกล้แล้ว หนี
ก็ความดันเบาหวานอะไรตามเรื่อง
เราว่าไม่มีความดันเพื่อน
ความดันอย่างเดียว แต่พ่อค้านั้นคงไม่ได้ยินมีโรคประจำตัวไหม
ก็มีว่าไขมันความดันแหละ
อ๋อก็จะมีครบกันเนาะ
ผู้บอดค้างนึง
หูบอดครั้งหนึ่ง
ที่หม้อเขาว้าหวานะ
มีที่หูฟังปะ
ไม่มี
ต้องไปทำหนังสือจะได้ที่หูฟังมา
เข้า ไม่นั่น เอาเสื้อดำเพราะเขาไม่ใส่เขารำคาญ
ไม่เอา อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ใส่ไม่เป็นไรแต่จริงๆทางรัฐบาลเขาอนุมัติให้ ทางโรงพยาบาลอนุมัติให้ มุม มุมกล้องป้าอิงฝากร้านหน่อยสิป้าอิงฝากร้าน ฝากร้านค้า มีทั้ง สั่งออเดอร์เยอะๆก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ได้ค่ะ
ได้หมดเลย
จ้า
ป้าอิงฝากร้านหน่อยดิ
ภาคร้านไงอ่ะ
ฝากร้านว่ามีเบอร์โทรศัพท์
ใครจะรับใครอะไรนี้มาได้ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ค่ายส่งค่ายปีก
แม่ใส่นั่นเลย
ได้หมด
ได้
ใส่กันเนี้ยก็ย่าไปให้ได้ยงเลย
น้องหนูนี่ฝากร้านก็ได้ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณ
ให้น้ำ
เขาบอกให้ทางนี้ฝากร้านฝากร้าน มาละ
ก็ ได้มา ที่ร้านนี้ค่ายทั้งปีทั้งส่ง
อ่า
รสชาติเรามาชิมกันได้ราคาย่ำยาวเป็นกันเอง
อ่า อ่า
ถ้ามีงานอะไรก็สั่งได้ตลอดโทรมาสั่งได้
อ่า
089 134 4332
อ่า ค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้าจ้า หยุดตรงที่เจ้าภาพป้าอิง ยิ้มหวานหน่อยสิป้าอิง bye bye หน่อย bye bye หน่อยมือไม่ว่างอีก bye bye โอเค